อยากอายหัวเราะ
ค่ะเจริญพรญาติโยมยามเย็นนะคะ วันนี้น้องๆก็สวดมนต์เสร็จแล้วนะคะ แม่ชีก็อยากจะมาถามความเห็นน้องๆสักนิดนึงนะคะว่า อ่าน้องๆอยากได้หมากลับไปบ้านด้วยไหมถ้าสึก มี คิดมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตอนแรกก็คิดว่าแบบจะเอากลับบ้านด้วยนะครับ แต่คิดแต่คิดไปคิดมาก็ให้แม่ชีเลี้ยงดีกว่าครับ
อ๋อก็ได้ได้เวลาแม่ชีลงคลิปนี้ได้เข้าไปอ่านคลิปไหมได้
อ่านครับ
อ่า
ก็มีคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะครับ ที่บอกว่าเอาหมาไว้วัดดีกว่า
อืมแล้วแล้วน้องๆเสียใจไหมถ้าเกิดว่าหมาจะอยู่วัดกับแม่ชี
ก็ไม่ซีเรียส
อืมไม่ซีเรียส
ไม่จริงจัง
<laughs> ไม่ซีเรียส แต่ก็แต่ก็เสียดายอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> เสียดายอยู่แต่ก็ไม่ได้เสียใจเนาะ
ครับ
แต่แต่ก็แต่ถ้าอยากได้จริงๆแม่ชีก็ให้นะ แต่ถ้าน้องๆว่าจะเอาไป แต่ว่าให้น้องให้แม่ชีไม่อยากเป็นคนตัดสินใจ แต่ว่าอยากให้น้องเป็นคนตัดสินใจเองดีกว่าว่า จะเอาหมากลับบ้านด้วยไหมหรือว่าจะให้แม่ชีเลี้ยงไว้ให้
ให้ให้แม่ชีเลี้ยง
อ๋อ แม่แม่ชีก็ไม่ไม่อยากให้น้องเสียใจนะเอาตรงๆแม่ชีก็กลัวอยู่ว่าถ้าน้องไม่ได้หมากลับบ้านน้องจะเสียใจไหมเนาะ หรือน้องเต็มใจไหมเต็มใจจะให้แม่ชีเลี้ยงไหม
เต็มใจให้ครับ เพราะว่าจะมาวัดอยู่แล้ว
อ๋อจะมาวัดอยู่แล้วสึกออกไปนี่จะมาเล่นกับแม่ชีไหมครับ
มาครับ
มามาบ่อยไหม
ก็อาจจะไม่ทุกวันครับแต่มา
แต่มาเรื่อยๆมาเล่นกับน้องหมามาเล่นกับแม่ชี อ๋อ
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้มาไหม
<laughs> แล้วต้น ต้นกล้ายังไม่รู้ว่าจะได้มาไหมเพราะเพราะว่าบ้านต้นกล้าอยู่ไกลมากใช่ไหมครับ
เพราะว่า ใช่
ก็ถ้าสมมติว่าสึกสึกแล้วเนี่ยต้นกล้าจะอยู่กับคุณตาคุณยายหรือว่าจะไปที่นู่นที่ที่ขอนแก่น
อยู่กับคุณตาคุณยายอันสองสามวันแล้วก็ไป
สองสามวันแล้วก็ไปขอนแก่นใช่ไหมครับไปอยู่กับคุณแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วแล้วแล้วคุณแม่น้องต้นกล้านี้ก็ต้องไปขายพิซซ่าใช่ไหมแต่ละวัน
ใช่
อืมเป็นเป็นซุ้มพิซซ่าใช่ไหมครับ
เป็นร้านแฟรนไชส์
อ๋อเป็นร้านแฟรนไชส์เป็นน่าจะเป็นแบบเป็นที่ซุ้มเหมือนที่เราไปซื้อที่นาเชือกไหม
ใช่ครับ
อ๋อคล้ายๆกันก็น่าจะเป็นซุ้มพิซซ่าที่ที่เขาขายหกสิบเก้าบาทสี่สิบเก้าร้อยสามเก้าอะไรแบบแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อแม่ชีพอจะเข้าใจแล้ว แล้วคุณพ่อทำงานอยู่ที่ไหนคะต้นกล้า
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์แล้วคุณพ่อกลับบ้านทุกวันไหมครับ
กับทุกเสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อกลับเฉพาะเสาร์อาทิตย์แต่ว่าจันทร์ถึงศุกร์คุณพ่อจะอยู่ที่กาฬสินธุ์ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็จะไม่มีคนช่วยต้นกล้าเลี้ยงหมาใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ต้นกล้าจะเลี้ยงไหวไหมล่ะหมาหรือจะเล่นเกมบ่อยไหม <laughs> แม่ชีเป็นห่วงอย่างเดียวกลัวต้องต้นกล้าจะเล่นเกมเพลินแล้วลืมน้อง
ไม่เอาไปก็ได้ครับ
อ๋อไม่เอาไปก็ได้เนาะ แต่น้องต้นกล้าก็ได้อ่านคอมเมนต์อยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อแต่ไม่ไม่เสียใจใช่ไหม แม่ชีกลัวจังเลยกลัวน้องๆจะเสียใจที่ไม่ได้หมากลับบ้าน แล้วแล้วน้องคิวล่ะปกติถ้าเป็นบ้านน้องคิวเลี้ยงหมากี่ตัวครับ ที่บ้านน้องคิว
สองสามตัวครับ
สองสามตัว พูดอย่างอารมณ์ดีเลยนะครับ สองสามตัว แต่ปกติบ้านน้องคิวก็เป็นเป็นฟาร์มหมูฟาร์มวัวเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเขาก็มีหมาอยู่ที่ฟาร์มอยู่แล้ว แต่คิดว่าน้องน้องคิวก็น่าจะเลี้ยงได้อยู่แล้ว แต่แต่แม่จะว่าอะไรไหมเนาะแต่แม่คงไม่ว่าหรอกมั้ง <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ครับ
อ๋อไม่แม่ชีกลัวว่าน้องคิวเออหมาน้องคิวก็ก็ตายแล้ว <laughs> ก็หมดสิทธิ์ที่จะเอาหมากลับบ้านแล้วแล้วแล้วคิวใหญ่ล่ะครับ
อ้าว ก็ ก็สองตัวนั่นไง
อ๋อต้นกล้าจะให้คิวตัวหนึ่งเหรอถ้าเอากลับบ้านหรือยังไง
ถ้า ถ้าเอากลับก็เอากลับเลย
อ๋อถ้าเอากลับก็กลับเลย หรือหรือจะให้หรือจะให้คิวเลี้ยงแทนหรือยังไง หรือจะให้แม่ชีเลี้ยง
ให้คิวเลี้ยงก็ได้ให้แม่ชีเลี้ยงก็ได้
ให้คิว อ๋อให้คิวเลี้ยงก็ได้
แล้วแต่
<laughs> แม่ชีเลี้ยงก็ได้แล้วแต่ใช่ไหมต้นกล้าไม่เสียใจเหรอถ้าไม่ได้อาหมีกลับบ้าน
ไม่
ไม่ไม่เสียใจแม่ชีก็กลัวกลัวกลัวน้องๆจะเสียใจถ้าไม่ได้มา
เอาไปก็ไม่มีคนดูแลมัน
อ๋อไปก็ไม่มีคนช่วยดูแล ถ้าน้องต้นกล้าดูแลเองหาข้าวหาน้ำให้น้องหมากินได้ไหมล่ะ หรือว่ามันก็ต้องพาน้องไปฉีดยาไป ไปทำหมันทำหลายอย่าง เราก็ต้องดูแลอย่างดีไม่ใช่เอาไม่ใช่อยากได้ อยากได้นี่แม่ชีเข้าใจนะความรู้สึกของเด็กนี่ก็คืออยากได้หมา แต่ว่าเอาไปแล้วนี่จะสมกับที่อยากได้ไปหรือเปล่า อืม แล้วแล้วแล้วคิวใหญ่ล่ะครับ ที่คิวใหญ่คิวใหญ่อยู่บ้านกับใครครับ
อยู่กับตากับยายแล้วก็น้องอีกคน
กับไม่ใช่คุณปู่กับคุณย่าเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออยู่กับคุณปู่กับคุณย่า แล้วก็น้องสาวอีกคน แล้วคุณพ่อกับคุณแม่ของน้องคิวทำงานอยู่ที่ไหนครับ
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ แล้วถ้าเอาน้องหมาไปเลี้ยง แล้วจะมีใครแล้วเออตอนนี้คุณยายก็เข้าโรงพยาบาลโอ้ยคุณย่าก็เข้าโรงพยาบาลใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ครับ
ต้องเป็นอะไรนะ บอกว่ามีก้อนเนื้ออยู่ที่เต้าเต้านมใช่ไหมคะ
ครับ
เราต้องผ่าตัด
ครับ
ก็ก็ทีนี้ คุณปู่ก็ต้องไปเฝ้าคุณย่า
ใช่
ก็เท่ากับว่าน้องคิวก็ต้องอยู่บ้านกับน้องสาวใช่ไหม
น้องสาวก็อยู่
น้องน้องสาวอยู่ที่ไหนครับ
โรงพยาบาล
น้องสาวก็อยู่โรงพยาบาล ก็แปลว่าถ้าถ้ากลับไปคิวคิวต้องอยู่บ้านคนเดียวสิใช่ไหมโอ้น่าเป็นห่วงจังเลย
สนุก สนุก
<laughs> แล้วแล้วแล้ว ทีนี้ต้องคิวใหญ่ก็ต้องมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแทนคุณปู่ที่ทุ่งนา
ครับ
น้อยทำไงเนาะน้องหมาทีนี้ น้องคิวก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเอาน้องหมาไปทำหมันใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะว่าน้องคิวเป็นเด็กยังไม่มีรายได้นะคะ ก็เรื่องการทำหมันมันมีค่าใช้จ่าย ก็แต่สำหรับแม่ชีนี้ก็คิดว่าแม่ชีพาน้องมาไปทำหมันได้ แล้วก็เลยจริง ๆ ก็น้องๆเขาก็อยากเลี้ยงแหละ แต่ว่าเราลืมคิดถึงปัจจัยหลาย ๆ อย่างไป แต่พอเรามานึกถึงปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะคะ มันก็อาจจะมีปัญหาติดขัดอยู่บ้าง หลายๆคอมเมนต์ก็บอกว่าอยากให้แม่ชีเป็นคนเลี้ยงไว้ แต่แม่ชีก็เคยบอกว่าถ้าน้องอยากเอาไปแม่ชีก็ไม่ขัดศรัทธา ก็กลัวว่าจะเสียคำพูดเสียสัจจะอยู่ กลัวจะเป็นกระแสตีกลับนะคะ ก็เลยต้องถามความคิดเห็นจากท่านผู้ชม แล้วก็ถามความคิดเห็นจากน้องๆด้วยนะคะ ก็ ถ้าเลี้ยงหมาเนี่ยจะไปเลี้ยงวัวเพลินหรือเปล่า <laughs> จะเลี้ยงหมาด้วยไหมเอาข้าวให้น้องหมากินได้ไหมหรือยังไง
ได้ครับทอดไข่
ทอดไข่ให้หมากิน <laughs> ก็เลี้ยงนะเลี้ยงนะเลี้ยงได้แม่ชีเข้าใจว่าคิวใหญ่นะเลี้ยงหมาได้
ครับ
ถ้าเลี้ยงวัวได้ก็ต้องเลี้ยงหมาได้ใช่ไหมแต่แต่ปัญหาคือจะพาน้องไปฉีดวัคซีนยังไงจะพาไปทำหมันยังไงใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่ถ้าเลี้ยงไว้วัดนี่โอ้โหก็สถานที่ก็กว้างขวางข้าวอาหารก็เยอะนะคะ แต่ถ้าเลี้ยงที่บ้านสถานที่อาจจะคับแคบแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องให้ข้าวให้น้ำเรื่องการเอาไปทำหมันฉีดวัคซีนเพราะน้องเขายังเด็กอยู่แล้วบางทีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเขาอาจจะไม่ ไม่มีเวลาพาไปทำตรงนี้เพราะว่าทุกคนก็ต่างมีภาระมีหน้าที่แต่สำหรับแม่ชีก็ ก็มีเหมือนกันแต่ก็คิดว่าถ้าเลี้ยงก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดเพราะว่าเราก็เป็นผู้ไปนำพาเขาออกมา ถึงแม้ว่าแม่ชีจะไม่ได้เป็นคนจับออกมากับมือ แต่แม่ชีก็คือหนึ่งในนั้น <laughs> เป็นผู้นำเณรน้อยพาหมาออกมา <laughs> ก็ได้ร่วมผจญภัยด้วยกันในในในคลิปนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นความสุขสนุกสนานมีทั้งความปลาบปลื้มยินดีบางทีอาจจะมีหลงลืมตัวไปบ้างเรื่องความสำรวมเรื่องคำพูดคำจาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะก็สิ่งใดที่เป็นความผิดพลาดแม่ชีก็ขอน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียวแล้วก็จะ นำไปปรับปรุงแก้ไขใหม่ในความผิดพลาดนั้นนำไปพิจารณาตัวเองใหม่ก็ต้องฝาก กราบขอโทษขออภัยญาติโยมทางบ้านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ชีก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะๆนะคะเราก็จะได้ปรึกษากันคุยกันว่าจะเอายังไงดีว่าระหว่างเอาหมาไว้ที่วัดกับเอาหมากลับบ้านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะคะขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารนะคะขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการข้างหน้าขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมากินไม่ไหวใช้ไม่หมดนะคะเจริญพรค่ะ